เราแบบอยากเปลี่ยนจากการเล่นอ่ะมาลองทำดูบ้างแต่ไม่ได้เตรียมตัวต่างก็คือต้องปรับตัวใหม่เพราะว่าแพงก็ไม่ถูกต้องบอกว่าการทำเกมแม่งเป็นอะไรที่แบบโคตรจ๋าเลยนะเทคโนโลยีมีเดียเนี่ยเขาสอนหลายอย่างเขาไหมบอกเลยว่ามาก
ฮัลโหลทุกคน วันนี้พบกับ Airphit Channel อีกแล้ว Airphit Channel อีกแล้ว วันนี้เราจะมาคุยกับพี่คนหนึ่งเว้ย ซึ่งเรารู้จักกันมา3 วัน <laughs> เราเห็นหน้ากันแค่3 วัน ไป เราจะไปคุยกับพี่เขากัน โทรหาแป๊บ แนะนำตัวเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ชื่อนายสุวิทย์ไพศาลสินนะครับชื่อเล่นชื่อเฟิร์สครับเรียนอยู่คณะสถาปัตย์ครับ สาขาเทคโนโลยีมีเดียครับเอกพัฒนาเกมครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับ
ทำไมถึงเลือกเข้าคณะนี้คะ
ทำไมถึงเลือกเข้าคณะนี้หรอก็ ตอนแรกเนี่ย จะสมัครเข้ามหาลัยแล้วทีนี้สนใจในไปทางด้านคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้บวกกับการที่ชอบเล่นเกมอยู่แล้วด้วยแต่ว่าไม่ได้คิดว่ามหาลัยอ่ะจะมี สาขาที่เกี่ยวกับการพัฒนาเกมอยู่ ทีนี้พอมัน search ไปเจอเนี่ยก็เลย น่าสนใจดีเอกพัฒนาเกม ก็เลยลองสมัครดูยื่น port ยื่นคะแนนไปเป็นรอบรอบ port ก็คือส่ง port กับคะแนนสอบ GAT PAT O-NET ส่งไป
อืม
แล้วก็ติดสัมภาษณ์ครับ
มีสัมภาษณ์
ใช่
แล้วเตรียมตัวยังไงก่อนเข้ามหาลัย
เออมันจะแบ่งเป็นอย่างนี้คือพอมันส่งคะแนนไปอ่ะถ้าติดอ่ะก็คือเขาจะเรียกตัวไปสอบ แต่ถ้าสอบผ่านก็คือเรียกไปสัมภาษณ์ ตอนเตรียมตัวเนี่ยก็คือ ไม่ได้เตรียมตัวเลยว่าจะเข้าคณะนี้ก็เลย ไม่ได้เตรียมตัวเกี่ยวกับข้อสอบทางด้านนี้ไปเลยที่ไปติวที่เตรียมตัวมาคือตั้งใจจะเข้าวิศวะคอม ก็เรียนโรงเรียน
อืม
โรงเรียนเกี่ยวกับพวกแคลคูลัสพวกเลขทุกอย่างแล้วก็ เกี่ยวกับวิศวะที่โรงเรียนไป แต่ทีนี้พอมาสอบมันกลับกลายเป็นว่าเจอข้อสอบแบบ พวกประมาณว่ามันเรารู้อยู่แล้วอะด้วยการที่เราเป็นคนเล่นเล่นเกมกับจับคอมพิวเตอร์บ่อยอะไรเงี้ย มันก็เหมือนเป็นพื้นพื้นเป็นพื้นพื้นก็เลยรู้อยู่แล้วก็เลยทำข้อสอบได้
อ๋อ แล้วเขาเรียกว่าการเรียน
ครับ
มหาลัยกับ มัธยมต่างกันมากไหมอะ
ต่างกันมากไหมบอกเลยว่ามากรู้สึกว่าหลายๆอย่างเนี่ยคือแตกต่างกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็น การเรียนสังคมเพื่อนใหม่คือเราต้องปรับตัวใหม่หมดเลยเพราะ ที่เรามาอยู่เนี่ยก็คือไกลจากโรงเรียนเก่ามากแล้วก็ไม่ได้มีเพื่อนเก่าที่ติดมาเรียนคณะเดียวกันด้วยเลย การเรียนเนี่ยจากที่เคยเรียนแคล
อืม
ไม่ลึกมากแต่พอมาเจอในมหาลัยก็คือแบบโห ลึกแบบว่าสูตรนี่ก็ลึกทุกอย่างเลยไม่ว่าจะแคลสถิติหรืออะไรพวกเนี้ยเจออะไรที่มันลึกขึ้นยากขึ้น
อืม
แล้วก็สังคมเรื่องเพื่อนเนี่ยมันก็แตกต่างก็คือต้องปรับตัวใหม่เพราะว่าเราเจอเพื่อนใหม่ๆก็นิสัยมันก็แตกต่างกันไปเราก็อาจจะไม่ชินเพราะว่าเราอาจจะอยู่มาแบบนี้แต่เรามาเจอแบบนี้มันก็ต้อง ปรับตัวกันไปครับ
อืม ค่าเทอมแพงไหมอ่ะเผื่อมีใครอยากเรียน
ค่าเทอมอ๋อเธอบอกว่า
<laughs>
ถ้าบอกว่าแพงก็ไม่ถูกต้องบอกว่าโคตรแพง
ยังมีโคตรแพงอีกเหรอ
ค่าเทอมหลักเออ <laughs> ประมาณ40,000กว่า
โห
ค่าเทอม
แพงจริงเท่าหมอเลยอะเอ้ยเท่าทันตะเลยอะ
40,000 อืมเรียนทันตาเหอะงั้นแหละ
<laughs> ทำไมพูดงั้นอ่ะ <laughs> เออ
ก็รู้สึกว่ามันเป็นภาคที่ เนี่ยที่เข้ามาเรียนอ่ะมันเป็นรุ่น10พี่เป็นรุ่นที่10ก็ถือว่ามันยังใหม่ๆถ้าเทียบกับวิศวะ หรืออะไรในมหาลัยอ่ะโหเขาไปรุ่นเท่าไหร่กันละ70 80เรายังอยู่เราเพิ่งรุ่น10ด้วยความที่ว่าเป็น
อืม
สาขาที่เพิ่ง สร้างขึ้นมาใหม่มันก็เลยทำให้วิชาเนี่ย วิชาการเรียนเนี่ยเขามันยังไม่ลงตัวมากมันมีการ ปรับหลักสูตรเรื่อยๆก็คือเหมือนกับว่าเขาก็จะคอยสอบถามเด็กๆหรือว่าวัดผลจากเด็กที่เรียน ว่าเออมันเป็นยังไงถ้าปีนี้มันไม่ดีหรือยังไงเขาก็จะปีหน้าเขาก็จะปรับหลักสูตรใหม่ใหม่ใหม่มันทำให้แต่ละปีเนี่ยเด็กจะเรียนไม่ค่อยจะเหมือนกันหรอก
โห
เพราะว่าเขาจะปรับหลักสูตรไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
แล้วรุ่นปัจจุบันนี้รุ่นที่เท่าไหร่อ่ะ
ๆปัจจุบันเนาะพี่รุ่น10ปี4ปี3ก็11ปี2ก็12น่าจะรุ่น13
อ๋อนึกว่าพี่เรียนจบแล้วนะเนี่ย
ใช่แป๊บๆก็จะเรียนจบแล้วเหลืออีก
อ๋อ
ครึ่งเทอม
แล้วคิดยังว่าจะ
เหลือเทอมสอง
จบ จบแล้วจะทำงานอะไร
คิด ก็คิดไว้แล้วนะแต่ว่าพอเรียนไปเรื่อยๆอ่ะ บางคนอ่ะที่เข้ามาเพื่อนพี่อย่างเงี้ยมันก็เห็นนะบางคนที่เข้ามาแล้วแบบไม่จอยหรือไม่ รู้สึกว่าแบบเออไม่ได้โอเคอ่ะก็จะ รู้ตัวแล้วก็ซิ่วไปเลยแต่อย่างพี่อย่างเงี้ยพี่เข้ามาไอ้เหี้ยเสียไปแบบ40,000แล้วอ่ะไม่ยอมสู้ต่อ
อืม อ๋อเอาจะจบ
เพราะว่า
จะให้จบ
เพราะว่าปีหนึ่งอ่ะ ปีหนึ่งอ่ะเรายังไม่ได้เรียน วิชาเอกวิชาเอกของพี่ก็คือการพัฒนาเกมปีหนึ่งอ่ะจะเรียนวิชาพื้นฐานก่อนก็คืออังกฤษแคล อะไรพวกนี้แล้วพี่รู้สึกว่าเอ้ยแคลอ่ะมันยัง
อืม
พี่ถนัดอยู่แล้วก็เลยเรียนไหวก็เลยไม่ซิ่วแต่พอ เรียนผ่านไปแล้วมาเจอวิชาเอกขึ้นมาปีสองปีสามมันเพิ่งมาลงวิชาเอกเรื่อยๆรู้สึกว่าการทำเกมแม่งเป็นอะไรที่แบบ ไม่ค่อย joy แล้วอะกลับไปนั่งเล่นเหมือนเดิมดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยรู้สึกว่า
อ๋อ มาทำเองรู้สึกว่าไม่ work
เออไม่ joy แล้ว ใช่ตอนแรกความคิดที่แบบว่าเออเราเป็นคนเล่นเกมอยู่แล้วเราแบบอยากเปลี่ยนจากการเล่นอะมาลองทำดูบ้างแต่พอมาทำแล้วมันแบบเฮ้ยไม่ joy ว่ะแต่ว่า ด้วยความที่ว่ามันเพิ่งมาเรียนลงหลักลงลึกๆตอนปีสองปีสามอะมันสายไปแล้วที่จะซิ่วอะ
อ๋อ
ถ้าซิ่วเรารู้สึกเราเสียเวลา2-3 ปีเลยเราไม่เอาดีกว่าอ่ะสู้ไปจนจบดีกว่า แต่สิ่งที่มองไว้ว่าจะจบไปจะทำอะไรเนี่ยมันก็มีนะเพราะว่าเรียนเทคโนโลยีมีเดียเนี่ยเขาสอนหลายอย่างเขาปูทั้งเขียนเว็บ
อ๋อ
ทำ motion ออกแบบกราฟิก คือเราก็ได้รับวิชามาหลายอย่างปั้นโมเดลเราได้รับมา ตอนนี้ก็เลยรู้สึกแบบว่าเออก็ชอบไปทางทำกราฟิกทำโปสเตอร์ทำอะไรพวกเนี้ย ก็เลยก็มองมองงานไว้อยู่แล้วว่าถ้าจบไปก็อาจจะเป็น graphic design หรือ อะไรพวกนี้ทำตัดต่อวิดีโอ อะไรประมาณนี้
อ๋อ มีอะไรฝากถึงน้องๆไหมเพื่อนน้องๆอยากเข้า
ฝากถึงน้องๆเหรอ ก็ สำหรับน้องๆที่ชอบในการเขียนโค้ดนะแบบโค้ดจ๋าเลยนะ แล้วก็อยากทำเกมอยากรู้ว่าเบื้องหลังการทำเกมเป็นยังไง หรือว่าแบบ มันไม่ได้มีแค่การออกแบบนะมันต้องดูองค์ประกอบหลายหลายอย่างอยากรู้ว่าเบื้องหลังเป็นยังไงก็ลองเข้ามาดูครับมาทำเรียนทำเกมได้แน่นอนแต่ก็สู้หน่อยในเรื่องโค้ดถ้าใครพอมีพื้นฐานหรือชอบในด้านนี้ก็ เข้ามากันได้ครับ
ขอสามคำให้คณะหน่อยก่อนจบ แบบพูดถึงแบบนึกออกเลยว่าคณะนี้แน่นอนนอนแน่นอน
อ๋อ แน่นอนใช่ไหมค่าเทอมแพงครับ
<laughs> โอเค แพง ค่าเทอมแพง
โอเคครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
อ่า
<laughs> อ่ะพี่มีช่องไม่ใช่หรอ ช่องชื่ออะไรอ่ะ
ช่อง ช่องอะไรวะ
เอาช่อง YouTube พี่ก็ทำไม่ใช่หรอ
ช่อง YouTube มันไม่ได้ทำเกี่ยวกับเกมอะไร
ไม่เป็นไร
ก็เป็น เอาเป็นช่องอ่ะเฟซบุ๊กกันมีเพจครับชื่อ เพจ stream เกมเล่นแล้วชื่อfirst dot nemesis ครับ1 st.nemez
เดี๋ยวขึ้นให้อีกที
1
เดี๋ยวขึ้นให้อีกทีนะ
ครับ
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ครับ ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ